สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Line Play แล้วก็อยู่กับตัวละครตัวใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว Square Las Vegas กันนะคะ อันแรกนี่นะที่เป็นรูปน้องแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบทฝึกสอนเนาะ เราเข้ามาครั้งแรกนะคะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อมิเกะ เป็นไกด์ที่ลาสเวกัสแห่งนี้ คุณเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นลองแตะปุ่ม quest ที่อยู่ตรงนั้นดูสิ มาลาสเวกัสทั้งทีก็ต้องเช็คอินกันหน่อยนะเมียว มาเช็คชื่อทุกวันแล้วคุณจะได้รับของขวัญพิเศษจากเรา นี่คือ Time Spin นะเมียว หมุน Time Spin ได้วันละ3ครั้งเพื่อลุ้นรับ medal ไปฟรีๆ ลองหมุน Time Spin ดูสิเมียว เฮได้300 medal นะคะ ที่นี่คือ Las Vegas Shop นะเมียว คุณสามารถซื้อไอเทมเกี่ยวกับสล็อตได้ที่นี่ แวะมาดูบ่อยๆนะ เพราะบางทีจะมีอีเวนต์พิเศษด้วย เอาล่ะ เราจะหัดเล่นด้วยการหมุนสล็อตสำหรับนักเล่นมือใหม่กันนะเมียว ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งสล็อต ค่อยๆรู้จักฟังก์ชันพื้นฐานไปทีละอย่าง เดี๋ยวก็เก่งแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะ เห็นรูปต่างๆบนหน้าจอนี้ไหม เราเรียกมันว่าสัญลักษณ์นะเมียว ถ้าหมุนสล็อตได้รูปตรงกับที่กำหนดคุณก็จะได้รับ medal ดูจำนวน medal ที่คุณมีอยู่ได้ที่นี่นะเมียว อย่าลืมเช็คจำนวน medal ที่มีทุกครั้งก่อนหมุนสล็อต โอเค ถ้าอันนี้เต็มนะคะ เราก็สามารถเลือกของขวัญได้เนาะ โอเค งั้นก็ลองหมุนกันเลย ว่าเสียดายจังพลาดซะแล้ว ลองหมุนอีกทีสิ คราวนี้เทพแห่งโชคลาภต้องช่วยคุณแน่ โอเคนะคะ ได้ 250 medal เนาะ 250 อีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถรับ quest ที่เราทำเสร็จแล้วได้เนาะ เขาก็จะให้ medal แล้วก็ให้ของมานะคะ เดี๋ยวขอรับให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเวล8แล้วเราไปดู square รอบๆกันนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปหมุนอันนี้นะคะ โหมดฝึกสอนเนาะ จนเลเวล8แล้ว ตอนนี้เราก็จะพาไปชม square รอบๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Fairy Queen ก็สล็อตแต่ละอันเนี้ยนะคะ ก็จะมีเลเวลกำหนดไว้นะคะว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้ อันนี้ก็ต้องเลเวล10ขึ้นไป Cat and Ripper นะคะ อันนี้ก็ต้องเลเวล10ขึ้นไปเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็จะมีโซฟาให้เรานั่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตู้เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เดียวกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของใน shop กันนะคะ ของใน shop ก็จะมีทั้งของ cash แล้วก็ของเพชรเนาะ เดี๋ยวเราเลือกดูทีละเซตเนาะ นี่นะคะ 60 cash เป็นออร่าขยับได้เนาะ อันนี้เป็นออร่าเล็กนะ ก็มีผมนะคะ มีชุดเป็นเซตเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบดำๆเนาะ นี่นะคะ มีของขยับได้ด้วย100 cash นะ มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย Fairy Queen ก็จะเป็นออร่านะ อันใหญ่จัง มีคาถาด้วย คือเซตนี้นี่เป็นของ cash หมดเลยเนาะ ดูปีกหน่อย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย